สวัสดีครับ นี่ครับ จดหมายที่โดนัลด์ทรัมป์เขียนถึงคิมจองอึนเมื่อวานนี้ บอกว่าเลิกนัด ที่จะพบกันที่สิงคโปร์วันที่ 12 มิถุนายน ที่เป็นข่าวเกรียวกราวมาตลอดนั้นทรัมป์บอกว่า เวลาไม่เหมาะสม บอกว่าคิมจองอึนได้แสดงความโกรธเกรี้ยวและอาฆาตมาตร้าย ดังนั้นจึงยังไม่สามารถพบปะกันได้ เป็นจดหมายค่อนข้างยาวนะครับความจริงเอาแค่สั้นๆก็ได้ว่ามีเหตุ อันจะทำให้การพบปะไม่เป็นประโยชน์ก็จึงเลิกแต่ว่าเขียนนี่ยาวเหยียดเท้าความเหมือนกับมีใครเปรียบเทียบ เหมือนกับว่าเป็นเด็กมัธยมทะเลาะกับเพื่อนครับและเขียนจดหมายต่อว่าต่อขานไปถึงเพื่อนเริ่มต้นก็บอกว่าเรา ชื่นชมนะที่คุณเนี่ยให้ความอดทนพยายาม ที่จะให้มีการพบปะวันที่ 12 มิถุนายนที่สิงคโปร์ แต่ว่าเราก็ได้รับการยืนยันว่าการประชุมครั้งนี้เป็นการเสนอโดยเกาหลีเหนือนี่ทรัมป์อ้างเลยนะครับว่าก็คุณเป็นคนชวนผมนะผมไม่ใช่เป็นคนชวนคุณ แล้วก็บอกว่า ตัวทรัมป์เองเนี่ยก็ เตรียมตัวเตรียมใจที่จะไปพบปะด้วยความหวังที่ดีแต่ว่า sadly sadly นี่เป็นภาษาทรัมป์เลยโดยเฉพาะเลยนะครับประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยจะไม่ใช่ภาษาในลักษณะต่อว่าต่อขานกันอย่างนี้ครับ sadly มันน่าเศร้านะดูจากความโกรธแค้นและความอาฆาตมาตร้ายอย่างเปิดเผยของคุณที่ได้แสดงออก ในช่วงเร็วๆนี้ ผมจึงรู้สึกในทรัมป์พูดผมจึงรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะเหมาะสมนักในเวลานี้ที่จะมีการพบปะกันที่สิงคโปร์ เพื่อประโยชน์ของทั้งสองฝ่าย แต่ว่า ถ้าหากเรา ยังเดินหน้าต่อไปเช่นนี้ ก็อาจจะไม่เป็นประโยชน์ต่อคุณและต่อโลก คุณพูดถึงความสามารถทางด้านนิวเคลียร์ของคุณ แต่ว่า ของเราเนี่ย หมายถึงความสามารถของนิวเคลียร์ของอเมริกาเนี่ย massive ใหญ่โตกว้างขวางและก็ powerful และก็ทรงพลัง หวังว่าจะไม่ต้องใช้เห็นไหมครับว่าแม้กระทั่งจดหมายที่จะบอกเลิกการนัดพบเนี่ยทรัมป์ก็ยังขู่เกาหลีเหนือต่อ บอกว่าคิมคุณพูดว่าคุณเนี่ยมีพลังความสามารถศักยภาพทางด้านนิวเคลียร์ แต่อย่าลืมนะอเมริกาเนี่ยมีความสามารถแสนยานุภาพทางด้านนิวเคลียร์ที่ใหญ่โตและมีพลังมากกว่าของคุณ และก็ขอสวดมนต์พระเจ้าว่าคงไม่ต้องใช้มันนี่มันปลอบหรือขู่กันแน่ครับ ทรัมป์ก็บอกว่าผมก็มีความรู้สึกที่ดีมาก ที่เราเนี่ยพยายามจะให้มีการเสวนาสนทนากันแต่ว่าท้ายที่สุด มันก็เป็น dialogue คือหมายความการแลกเปลี่ยนเจรจากันที่มีความสำคัญ วันหนึ่งวันใดข้างหน้า ผมก็ตั้งความหวังไว้ว่าเราจะพบกันได้ณขณะนี้ก็อยากจะขอบคุณ ที่ได้ปล่อยนักโทษ3คนของอเมริกันกลับบ้าน บอกว่านั่นเป็นท่าทีที่ดีงาม และผมชื่นชมเรื่องนี้ ประโยคสุดท้ายนี่สิครับมีความหมายในลักษณะที่เป็นทรัมป์เท่านั้นที่พูดได้เขียนได้ If you change your mind having to do with this most important summit ถ้าคุณเปลี่ยนใจเกี่ยวกับเรื่องการประชุมสุดยอดที่สำคัญอย่างยิ่งนี้ please do not hesitate to call me or write อย่าได้ลังเลเลยที่จะโทรศัพท์มาหาผมหรือว่าเขียนมา The world โลกทั้งโลก and North Korea in particular และโดยเฉพาะเกาหลีเหนือ has lost a great opportunity ได้สูญเสียโอกาส for lasting peace สำหรับสันติภาพที่ยั่งยืน and great prosperity และความเฟื่องฟูอันยิ่งใหญ่ and wealth และความมั่งคั่ง หมายความว่าการที่ไม่ได้พบปะกันระหว่างทรัมป์กับคิมเนี่ยทรัมป์บอกว่าโลกทั้งโลกและเกาหลีเหนือโดยเฉพาะได้สูญเสียโอกาสที่จะมีสันติภาพและความเฟื่องฟูและความมั่งคั่ง This missed opportunity is a truly sad moment in history นี่ก็ภาษาทรัมป์อีกนะครับบอกว่าการที่โอกาสนี้พลาดไปเนี่ยมันเป็นจังหวะที่น่าเศร้าในประวัติศาสตร์จริงๆ แล้วก็นี่ครับดูลายเซ็นสิครับนี่ลายเซ็นทรัมป์เลยนะครับลายเซ็นอย่างนี้มันยุ่งยากวุ่นวายขนาดไหนดูสิครับ และก็หัวจดหมายนี่ The White House นี่หัวจดหมายเลยนะครับก็แปลว่าหนังสือเนี่ยเป็นทางการทรัมป์บอกเลิกการนัดพบที่ทั้งโลกเนี่ยได้เตรียมตัวเตรียมใจได้ลุ้นกันมาตลอดอีกเพียงไม่ถึง3สัปดาห์ก็จะเดิมทีเนี่ยก็จะพบกันที่สิงคโปร์แล้วผมก็นั่งลุ้นอยู่ครับว่าจะต้องจองที่นั่งอยู่แถวหน้าของนักข่าวทั้งโลกเลยครับที่จะทำข่าวโดนัลด์ทรัมป์พบกับคิมจองอึนแต่ว่าตลอดเวลา2สัปดาห์ที่ผ่านมานี่ก็มีสัญญาณทางลบสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเพราะว่าทางอเมริกานั้นทรัมป์ก็ปล่อยให้มือขวาอย่างจอห์นโบลตันที่ปรึกษาด้านความมั่นคงออกมาพูดว่าถ้าหากนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือไม่ถูกระงับทำลายหมดสิ้นก็อาจจะต้องใช้สูตรเดิมที่เคยใช้กับผู้นำลิเบียนั่นก็คือพันเอกโมอัมมาร์กัดดาฟีสูตรนั้นเมื่อปี 2003 ครับ ที่มีการเจรจาต่อรองจนกระทั่งว่ากัดดาฟียอมยกเลิกโครงการนิวเคลียร์ทั้งหมดยกให้อเมริกาไปเลยครับ นั่นก็ทางโลกตะวันตกขณะนั้นก็รับปากรับคำว่าจะช่วยฟื้นฟู ลิเบียให้ แต่ผ่านมาประมาณ8ปีเท่านั้นครับ ตะวันตกก็บุกเข้าไป อเมริกาก็ใช้กองกำลังนาโต้เข้าไปอ้างว่ากัดดาฟีนั้นละเมิดสิทธิมนุษยชนเข็นฆ่าประชาชนของตนเองลุยเข้าไปล้มโค่น ระบอบการปกครองของกัดดาฟีและท้ายที่สุดเราก็เห็นศพของกัดดาฟี ก่อนหน้านั้นซัดดัมฮุเซนของอิรักก็โดนทำนองเดียวกัน ของซัดดัมฮุเซนนั้นโดนหนักกว่าครับเพราะว่าถูกกล่าวหาว่ามีอาวุธร้ายแรงที่เรียกว่าเป็น weapon of mass destruction ซึ่งท้ายที่สุดตอนหลังเนี่ยก็พิสูจน์ไม่ได้ว่าซัดดัมมีจริงหรือเปล่า แต่ว่าอเมริกาตามด้วยอังกฤษเนี่ยก็ลุยเข้าไปและตามไล่ล่าซัดดัมจนซัดดัมเสียชีวิตอย่างที่เห็นภาพในข่าวทีวีในช่วงนั้นตลอด นั่นแหละครับเป็นภาพที่คิมจองอึนนอนผวากลางคืนทุกคืนกระมัง ว่าวันหนึ่งอเมริกาก็คงจะลุยเข้ามาแบบที่ลุยเข้าไปในซัดดัมฮุเซนและก็กัดดาฟีแล้วก็จะทำลายตัวเขาเอง เหมือนกับที่จัดการกับผู้นำของ อิรักและของลิเบีย ดังนั้นเมื่อจอห์นโบลตันออกมาพูดถึงเรื่องคำว่าลิเบียโมเดลนี่ คิมออกแถลงการซัดกลับเลยครับบอกว่าอย่างนี้แสดงว่าอเมริกายังมีความคิดชั่วร้ายยังต้องการจะจัดการทำลายเกาหลีเหนือกระนั้นหรือ แล้วทำไมโดนัลด์ทรัมป์จึงบอกว่าจะเจรจาเพื่อหาทางออกอย่างสันติ มีหนำซ้ำโดนัลด์ทรัมป์ก็ยังออกปากรับคำมาตลอดว่า ถ้าหากเกาหลีเหนือยอมเลิกนิวเคลียร์นี่ จะรับรองความปลอดภัยของคิมจองอึน และเกาหลีเหนือจะเจริญรุ่งเรืองทรัมป์ถึงกับใช้คำว่า Kim will be safe Kim will be happy แปลว่าคิมจะต้องปลอดภัยและคิมจะต้องมีความสุขแน่นอน แต่ที่ไหนได้ครับทรัมป์พูดอย่าง จอห์นโบลตันที่ปรึกษาความมั่นคงพูดอย่าง และไม่แต่เท่านั้นครับยังมีการสำทับโดยรองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์ไปออกทีวีบอกว่านี่แหละ ยืนยันว่าจริง ถ้าหากคิมจองอึนไม่จัดการกับอาวุธนิวเคลียร์อย่างจริงจังแล้วก็เราคงต้องกลับไปคิดถึงการใช้สูตรลิเบียโมเดล เท่านั้นแหละครับ คิมก็ออกแถลงการเลยว่าทั้งหมดนี้เนี่ย เป็นการจงใจของอเมริกาที่จะหลอกลวงเกาหลีเหนือและต้องการจะทำลายล้างเกาหลีเหนือฉะนั้น โอกาสที่จะพบปะระหว่างคิมจองอึนกับโดนัลด์ทรัมป์ก็อยู่ในภาวะที่ไม่แน่นอนแล้วนั่นพูดเมื่อสัก2วันก่อนทรัมป์ก็ พยายามเพราะทรัมป์อยากเจอคิมมากอยากจะได้รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพมากอยากจะได้ชื่อว่าเป็นคนสร้างประวัติศาสตร์ทำในสิ่งที่อดีตประธานาธิบดีทุกคนที่ผ่านมาไม่สามารถทำได้เขาเท่านั้นที่ทำได้ เพราะทรัมป์เชื่อว่าตัวเองเนี่ยเป็น deal maker อันดับหนึ่งของโลกแปลว่าต่อรองเจรจาได้ตามที่ตัวเองต้องการเหมือนกับเซลส์แมนตลอด แต่ที่ไหนได้ครับ คนที่เป็น deal maker เก่งกว่าทรัมป์เนี่ย ตอนนี้คือคิมจองอึนครับ เมื่อคิมจองอึนออกมาอาละวาดฟาดฟันเรียกรองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์ว่าเป็น political dummy แปลว่าเป็นไอ้งี่เง่าทางการเมือง และยังใช้คำว่า ถ้าหากอเมริกาต้องการเราก็พร้อม ซัดกันด้วยนิวเคลียร์ต่อนิวเคลียร์ ใช้ศัพท์แสงที่แรงกลับไปเหมือนเดิมครับ ฉะนั้นทรัมป์ก็คงจะประชุมปรึกษาหารือแล้วล่ะ กับทั้ง ฝ่ายความมั่นคงทั้งฝ่ายต่างประเทศ ตัดสินใจ เขียนจดหมายไม่ไปพบกับคิมจองอึน นี่แหละครับเป็นที่มาที่ไปของข่าวที่ตูมตามฮือฮาอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงเมื่อคืน ของประเทศไทย ก็แปลว่าตอนนี้กลับมาเผชิญหน้ากันอีกครั้งหนึ่งครับระหว่างทรัมป์กับคิม คิมนี่โต้กลับมาแล้วนะครับล่าสุดหลังจากที่ทรัมป์เขียนจดหมายไปบอกว่าเรายังไม่ต้องเจอกันนะ คิมก็บอกว่าไม่เป็นไร anytime จะเจอกันอีกเมื่อไหร่ก็ได้ และบอกว่าการที่ไม่มีการประชุม สุดยอดระหว่างทรัมป์กับคิมเนี่ย เกาหลีเหนือเห็นว่า เป็นสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับความปรารถนาหรือเจตนารมณ์ของคนส่วนใหญ่ของโลกนี่ เป็นภาษาการทูตแบบนิ่มๆแบบผู้ใหญ่เลยครับฉะนั้นภาพที่ออกมาเราจะเห็นเลยว่า ถึงแม้ว่าจะไม่มีการประชุมสุดยอดแต่คิมจองอึนเนี่ยได้ชัยชนะไปแล้ว ได้ชัยชนะคือหนึ่งเนี่ยสามารถทำให้อเมริกาอย่างทรัมป์เนี่ยต้องเจอกับเขา หรืออย่างน้อยที่สุดพร้อมจะเจอกับเขา สองก็คือว่าเขาเนี่ยสามารถจะใช้ศัพท์แสงจังหวะเหล่านี้แสดงให้ทั้งโลกเห็นว่า ผู้นำเกาหลีเหนือคนนี้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีหลักมีเกณฑ์ พร้อมจะเจรจา แล้วเชิญนักข่าวต่างประเทศจากจีนอเมริการัสเซียและเกาหลีใต้ไปเป็นสักขีพยานเลยนะครับว่าฉันเนี่ยระเบิดถ้ำใต้ดินที่เป็นสถานีทดลองนิวเคลียร์ให้เห็นเลยว่าจริงใจ และจริงจังในการที่จะเลิกนิวเคลียร์เพื่อจะให้อเมริกาเห็นว่า เกาหลีเหนือไม่ได้ดื้อรั้นไม่ได้ต้องการทำศึกนิวเคลียร์ต้องการเป็นประเทศปกติที่สามารถคบหาใครต่อใครก็ได้แต่ว่าต้องระดับเท่าเทียมกัน เห็นไหมครับว่าคิมเดินหน้า ขณะที่ทรัมป์ประกาศว่าจะเลิกพบปะกับคิมเนี่ย คิมก็เดินหน้าในการระเบิดถ้ำแห่งนั้นไม่ได้ระงับยุติเพราะว่าทรัมป์บอกเลิกพบปะกัน ฉะนั้นนักข่าวที่เข้าไปก็เลยบอกว่าเห็นจริงๆครับเห็นระเบิดจริงๆทำลายตึกรามบ้านช่องที่อยู่ในบริเวณนั้นจริงๆแต่แน่นอนนักข่าวฝรั่งก็บอกว่าก็ไม่แน่ใจว่าที่ระเบิดนั้นเนี่ย แปลว่าศักยภาพของการพัฒนานิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือนั้นหมดสิ้นไปแล้วจริงหรือเปล่า หรือว่านี่เป็นเพียงเป็นไปตามที่มีการพูดก่อนหน้านี้ว่า ตรงนั้นจุดนั้นสถานีนิวเคลียร์นั้นเนี่ยในการทดลองนิวเคลียร์ครั้งที่แล้วได้ถูกถล่มทลายอย่างรุนแรงจนกระทั่งทำงานไม่ได้อยู่แล้ว คิมจึงใช้โอกาสนี้อ้างว่าทำลาย จุดทดลองนิวเคลียร์แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันทำงานใช้งานไม่ได้อีกต่อไปเพราะถูกแรงระเบิดครั้งที่แล้ว ทำให้ถล่มทลายลงมาแต่จะด้วยเหตุผลใดก็ตามเนี่ย คิมต้องการแสดงให้โลกเห็นว่าเขา รับปากอะไรกับทรัมป์เขาทำตามนั้น และทำก่อนด้วย ทำโดยที่เงื่อนไขฝ่ายอเมริกา เกาหลีเหนือก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทำหรือไม่ทำนี่แสดงว่าเกม การทูตของทรัมป์กับคิมเนี่ยณวันนี้ผมเห็นว่าคิมเนี่ยถือไพ่เหนือกว่าแล้วนะครับทรัมป์อยากเจอคิม คิมก็บอกว่าพร้อมจะเจอทรัมป์ ทรัมป์บอกว่า เลิกไม่เจอ คิมก็บอกไม่เป็นไร เมื่อไรที่คุณพร้อมเราเจอกัน <coughs> เห็นไหมครับว่านี่เป็นภาษาของผู้นำประเทศที่มีเหตุมีผล จากประเทศที่ถูกมองว่าไร้เสียซึ่ง กติกาเป็นเผด็จการไม่ทำตามใครทั้งสิ้นในโลกไม่ฟังเสียงใครทั้งสิ้นฉันจะเอาอย่างนี้เนี่ย ปรากฏว่าคิมจองอึน เพียงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยได้แสดงตัวเป็น คนที่มีเหตุมีผล คนที่พูดจารู้เรื่องคนที่สามารถที่จะใช้ ความเป็นผู้นำประเทศต่อรองเจรจาอย่างผู้ใหญ่ทีเดียวนะครับตรงกันข้ามทรัมป์นี่แหละครับ ถูกมองว่าเป็นเด็กอารมณ์ร้าย ไม่สามารถบริหารทำเนียบขาวกระทรวงต่างประเทศกระทรวงกลาโหมให้บูรณาการให้มีนโยบายเป็นเอกภาพร่วมกันได้ เป็นไปได้ยังไงครับที่ประธานาธิบดีพูดอย่าง แต่ว่าที่ปรึกษาความมั่นคงเอาไปอีกอย่าง รองประธานาธิบดีก็พูดไปแนวอีกทาง ตัวประธานาธิบดีพยายามจะบอกว่าจะเจรจา จะทำให้เกาหลีเหนือเจริญก้าวหน้า แต่ที่ปรึกษาความมั่นคงปลอดภัยออกมาบอกว่า ยังต้องคิดถึงสูตรของการเข้าไปถล่มและเปลี่ยนระบอบการปกครองเกาหลีเหนือ นี่ก็แสดงว่าทรัมป์ไม่สามารถที่จะบริหารนโยบายให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ หรือเขาอาจจะอ้างว่าเขาตั้งใจให้เป็นอย่างนั้น เพื่อสร้างความสับสนให้กับศัตรู แต่ว่าศัตรูก็ไม่ใช่ว่าจะงี่เง่านะครับศัตรูเนี่ยก็มีลูกเล่นของตัวเอง เกาหลีเหนือก็จึงบอกว่าไม่เป็นไร เราพร้อมเมื่อไหร่ค่อยเจอกันก็ได้ แสดงว่าที่ทรัมป์คิดว่า maximum pressure กดดันเต็มที่เต็มพิกัดเกาหลีเหนือเกาหลีเหนือยอมตอนนี้เกาหลีเหนือไม่มีข้าวกินแล้วตอนนี้เกาหลีเหนือต้องเจรจา เพราะว่าหมดสภาพเพราะว่าไม่มีข้าวปลาอาหารเพราะว่าไม่มีพรรคไม่มีพวกจำเป็นที่คิมจองอึนต้องยอมแพ้จึงต้องมาเจอทรัมป์แต่เห็นไหมครับคิมจองอึนต่อรองเจรจาทุกฝีก้าวไม่ได้แสดงเลยว่ากำลังอดข้าวกำลังหมดสภาพแต่อยู่ในภาวะที่สามารถต่อรองกับทรัมป์ได้และบอกว่าผมรอได้นี่ไงครับที่เป็นภาวะที่น่าสนใจอย่างยิ่งว่าตอนนี้ทรัมป์จะเดินหน้าต่อไปอย่างไรนะเมื่อตัวเองได้สร้างภาพสร้างบรรยากาศถึงขั้นที่ว่าจะได้รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพแล้วแต่อยู่ดีๆไม่เพียงแต่จะไม่ได้รางวัลเท่านั้นนะครับยังถูกมองว่าเป็นคนที่ไม่มีกระดูกสันหลังพูดอะไรทำอะไรวันหนึ่งก็เปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งไม่สามารถคุมเกมภายในประเทศหรือในการบริหารรัฐบาลของตัวเองได้ขณะที่ไม่ต้องสงสัยว่าคิมจองอึนสามารถสั่งการทุกอย่างได้เป็นแนวทางเดียวกันตอนที่จะมาพบกับมูนแจอินผู้นำประธานาธิบดีคิมจองอึนก็แสดงชัดเจนถ่ายรูปต้อนรับทีมของเกาหลีใต้มางานโอลิมปิกส์ฤดูหนาวยิ้มแย้มแจ่มใสจัดงานเลี้ยงกาล่าดินเนอร์อย่างดียิ่งแสดงว่าเกมนี้คิมจองอึนเริ่มตั้งแต่เอาใจเกาหลีใต้แล้วก็ให้เกาหลีใต้นั้นสามารถที่จะทำหน้าที่เป็นคนกลางไปบอกกับทรัมป์ทรัมป์กระโดดงับเลยครับทรัมป์กระโดดงับที่คิมจองอึนบอกว่าผมพร้อมจะเจอคุณดังนั้นสิ่งที่ตามมาเราก็คิดว่าคงจะต้องส่งเจ้าหน้าที่ระดับทำงานไปเจรจากันก่อนการที่ทรัมป์ตกปากรับคำจะเจอกับคิมอย่างรวดเร็วไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยเป็นเรื่องที่เหลือเชื่ออยู่แล้วครับเพราะปกติเรื่องใหญ่อย่างนี้เนี่ยถึงแม้ทรัมป์จะยอมไปพบกับคิมก็จะต้องบอกว่าขอให้พบปะหารือของระดับทำงานจบสิ้นเสียก่อนแต่นี่ไม่เลยครับทรัมป์ยังไม่ทันได้ปรึกษาหารือยังไม่ได้บอกเลยว่าจะเจรจากันอย่างไรเพื่อที่จะลงรายละเอียดแล้วเพื่อจะประกาศ ระหว่างการประชุมสุดยอดว่าตกลง 1 2 3 4 ยังไม่ทันพูดจารายละเอียดก็ตกลงและออกข่าวอย่างยิ่งใหญ่ นี่แหละเป็นความผิดพลาดของทรัมป์ ที่ไม่ทำตามขั้นตอนที่เหมาะควร จึงกลายเป็นการล่มสลายต่อหน้าต่อตาซึ่งจากนี้ไปนี่ คนจะถามทรัมป์มากกว่าถามคิมแล้วครับตกลงคุณเอาอย่างไรเพราะคิมบอกว่าจุดยืนผมชัดเจนผมพร้อมที่จะ สลาย โครงการนิวเคลียร์ของผมเป็นขั้นเป็นตอน ผมพร้อมจะพบกับทรัมป์ผมพร้อมจะนั่งลงคุยว่าคาบสมุทรเกาหลีจะมีสันติภาพได้เช่นใด ขณะที่ทรัมป์เปลี่ยนใจวันนี้เจอพรุ่งนี้ไม่เจออีกวันหนึ่งบอก คิมเป็น Rocket Man น่ากลัวอีกวันหนึ่งบอกคิมเป็นมนุษย์ที่มีศักดิ์ศรีมีเกียรติศักดิ์น่ารักเหลือเกินพร้อมที่จะพูดจาพร้อมที่จะลงนามในคำประกาศสันติภาพ ขณะที่ทรัมป์พูดที่ปรึกษารองประธานาธิบดีก็ออกไปอีกแนวหนึ่งสร้างความสับสนอลหม่านให้กับเกาหลีเหนือและประเทศต่างๆโดยเฉพาะที่ผมสงสารเป็นพิเศษคือประธานาธิบดีมูนแจอินของเกาหลีใต้ที่พยายามเหลือเกินครับที่จะเชื่อมต่อให้ได้ที่จะพยายามวิ่งเต้นล็อบบี้ให้ทั้งทรัมป์และคิมพบปะกันให้ได้เพราะว่ามูนแจอินถือว่าตัวเองเป็นคนกลางได้ตัวเองเข้าใจทั้งสองฝ่ายตัวเองพบกับทั้ง คิมและทั้งทรัมป์ ที่ไหนได้ครับ มูนแจอินหน้าแตกเลยมูนแจอินงงมากๆเลยว่าทรัมป์อยู่ดีๆบอกเลิก และเป็นที่เข้าใจกันครับว่าทรัมป์ก็ไม่ได้ปรึกษาเกาหลีใต้ก่อนที่จะประกาศว่าเลิกและไม่เจอกับคิม จีนรู้ล่วงหน้าหรือเปล่าสีจิ้นผิงรู้ล่วงหน้าหรือเปล่าไม่ชัดเจน แต่ว่าพอเกิดเรื่องอย่างนี้บทบาทของจีนจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพราะว่าทรัมป์บ่นดังๆครับว่าคิมจองอึนไปเจอกับสีจิ้นผิง2 ครั้งในเวลาไม่กี่สัปดาห์เนี่ยแสดงว่ามีเรื่องไม่ปกติ แสดงว่าเกาหลีเหนือไปปรึกษาจีนและจีนต้องการที่จะกำหนดวาระการประชุมและกำหนดทิศทางผ่านเกาหลีเหนือทรัมป์พูดชัดเจนเลยว่า เดิมทีเนี่ยจะลงโทษบริษัทโทรคมนาคมจีนที่ชื่อ ZTE ที่ไปค้ากับอิหร่านและเกาหลีเหนือละเมิดมติคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติทรัมป์บอกว่าอเมริกาแบนบริษัทจีนแห่งนี้ ZTE ไม่ขายชิ้นส่วน ที่จะทำโทรศัพท์เป็นการลงโทษ แต่ผ่านมาได้ไม่ถึงสัปดาห์ครับทรัมป์บอกว่าโทรศัพท์คุยกับสีจิ้นผิงละตกลงกันได้แล้วว่าจะผ่อนคลายให้กับบริษัทจีนนี้เพราะไม่ต้องการให้คนจีนตกงาน คนที่อเมริกาก็เลยถามเอ๊ะตกลงทรัมป์นี่เป็นห่วงคนจีนตกงานหรือคนอเมริกันตกงานกันแน่ และไม่แต่เท่านั้นนะครับทรัมป์ยังบอกเลยครับว่าที่จะต้องช่วยบริษัทจีนแห่งนี้เพราะว่าได้คุยกับสีจิ้นผิงและสีจิ้นผิงจะช่วยเรื่องของเกาหลีเหนือ ดูสิครับว่าทรัมป์เนี่ยเอาเรื่องอะไรต่อมีอะไรมาพัวพันกันวุ่นวายผลประโยชน์ทางด้านความมั่นคง เกี่ยวกับ CTE ของจีนเนี่ย กับผลประโยชน์ทางด้านธุรกิจและผลประโยชน์ทางด้านการเมืองนี่มันมาพัวพันกันวุ่นวายเหมือนกับเป็นเซลส์แมนต่อรองนั่นต่อรองนี่ผมซื้ออย่างนี้ท่านท่านซื้ออย่างนี้ผมลดราคาอย่างนี้ให้ท่านท่านมาช่วยผมตรงนี้ ซึ่งถ้าเป็นเซลส์แมนขายของก็อาจจะไม่ได้ร้ายแรงอะไรแต่พอเป็นผู้นำระดับโลกเบอร์หนึ่งของโลกเนี่ยที่จะต้องสร้างความน่าเชื่อถือให้กับชาวโลกทำอะไรพูดอะไรต้องมีหลักมีเกณฑ์และจะต้องมีหลักมีการด้วย ปรากฏว่าไม่เลยครับทรัมป์ไม่สนใจเรื่องหลักเกณฑ์หลักการทั้งสิ้น ต้องการอย่างเดียวคือฉันได้สิ่งที่ฉันต้องการ ดังนั้นจีนจึงพังงาดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งสีจิ้นผิงเป็นคนกำหนดเกมนี้เลยนะครับแรกๆที่คิดว่าจีนจะถูกโดดเดี่ยวเรื่องนี้เพราะเกาหลีเหนือต่อรองตกลงกับอเมริกาตรงได้แล้วไม่จำเป็นต้องใช้จีนไม่จำเป็นต้องใช้ ประเทศอื่นๆใดเนี่ยปรากฏว่าตอนนี้กลับมารูปเดิมจีนกลับมาอยู่ในสถานภาพที่มีความสำคัญอีกครั้งหนึ่ง ผมก็เชื่อว่าญี่ปุ่นเองก็ดีใจที่ เลิกการนัดพบเพราะว่าญี่ปุ่นก็งงๆอยู่ว่าตกลงบทบาทตัวเอง ถ้าทรัมป์กับคิมพูดกันรู้เรื่องเนี่ยบทบาทญี่ปุ่นจะไปอยู่ตรงไหน บทบาทจีนจะไปอยู่ตรงไหนบทบาทรัสเซียจะไปอยู่ตรงไหน ตอนนี้คนที่หัวเราะดังที่สุดเห็นจะเป็นสีจิ้นผิงวลาดิเมียร์ปูตินและชินโซอาเบะคนที่ร้องไห้น่าเศร้าก็คือมูนแจอินแห่งเกาหลีใต้พยายามแล้วพยายามเล่าคิดว่าจะสำเร็จแล้วที่ไหนได้ แท้งกลางทางครับ คนที่นั่งยิ้มอยู่ก็คงจะเป็น คิมจองอึน รอว่าทรัมป์เอ๋ยเมื่อไหร่คุณพร้อมบอกผมก็แล้วกันทรัมป์นะสิครับที่จะต้องเดือดร้อนเพราะว่าจะถูกวิพากษ์วิจารณ์เลยว่างานนี้เจ๊งเพราะความไม่มั่นใจไม่แน่นอนความสับสนอลหม่านในการบริหารของโดนัลด์ทรัมป์จะมีผลไปถึงการเลือกตั้งกลางเทอมในไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ที่พรรครีพับลิกันอาจจะเสียท่าให้กับพรรคเดโมแครตเพราะความโลเลและความสับสนงุนงงของทรัมป์นี่แหละครับ ทั้งหมดนี้คือสถานการณ์ล่าสุดจาก เปียงยางวอชิงตันปักกิ่ง และกรุงโซลครับ เมื่อทรัมป์ส่งจดหมาย ท้วงประท้วง ไม่ยอมพบกับคิมทั้งที่คิมส่งเทียบเชิญมาก่อนหน้านี้แปลว่าการเผชิญหน้าระหว่างอเมริกากับเกาหลีเหนือกลับมาอีกครั้งหนึ่งไทยเราต้องติดตามเพราะนี่แปลว่าทุกอย่างกำลังจะเข้าสู่ภาวะหรือโหมดของการเผชิญหน้าอีกรอบหนึ่งแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ